สวัสดีค่ะ วันนี้เล่าสู่กันฟังสุขภาพสนทนา จะมาคลายสงสัย ออกกำลังกายตอนเช้าหรือตอนเย็นแบบไหนดีกว่ากัน มีข้อถกเถียงมากมายเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เหมาะสมในการออกกำลังกายสำหรับสายรักสุขภาพที่อยากเริ่มต้นออกกำลังกาย แต่ยังลังเลว่าควรลุกแต่เช้าไปวิ่ง หรือรอเวลาเย็นหลังเลิกงานดี บทความนี้เราจะพาคุณมาคลายข้อสงสัยกันว่า การออกกำลังกายช่วงไหน ดีกว่า และเหมาะกับใครมากที่สุด การออกกำลังกายตอนเช้าจะช่วยให้รู้สึกสดชื่นไปตลอดวัน โดยเฉพาะกับคนที่ชอบออกไปวิ่งจ็อกกิ้งที่สวนสาธารณะ เพราะอากาศในตอนเช้าถือว่ามีมลพิษน้อย วิ่งไปฟังเพลงไป ได้รับวิตามินจากแดดยามเช้า และเมื่อร่างกายถูกกระตุ้น กล้ามเนื้อเริ่มทำงาน และมีการหลั่งสารเอนโดรฟินออกมา จะให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า และทำให้อารมณ์ดีขึ้นได้ นอกจากนั้นการออกกำลังกายตอนเช้า ยังส่งผลให้ร่างกายมีการเผาผลาญพลังงาน และดึงไขมันสะสมมาใช้ระหว่างวันได้เยอะขึ้น เหมาะสำหรับคนที่กำลังคุมน้ำหนัก และลดไขมันในร่างกาย แนะนำให้ออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอตอนเช้า ตั้งแต่ 7 นาฬิกาถึง 8 โมงครึ่ง จะช่วยลดน้ำหนักและไขมันส่วนเกินได้ดี ข้อดีของการออกกำลังกายตอนเช้า เพิ่มพลังและความสดชื่น การเคลื่อนไหวร่างกายในตอนเช้าจะกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต ช่วยให้สมองปลอดโปร่ง พร้อมลุยงานทั้งวัน สร้างวินัย การตื่นเช้าออกกำลังกายช่วยเสริมสร้างวินัย และทำให้เราควบคุมกิจวัตรประจำวันได้ดีขึ้น เผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น หากออกกำลังกายก่อนอาหารเช้า ร่างกายจะดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานมากขึ้น ข้อควรระวังเมื่อออกกำลังกายตอนเช้า หากต้องการออกกำลังกายในตอนเช้า โดยเฉพาะกับคนที่อยากออกกำลังกายก่อนไปทำงาน ซึ่งต้องตื่นเช้าขึ้นอีกกว่าชั่วโมง สิ่งสำคัญคือต้องนอนให้พอ ไม่อย่างนั้นจะรู้สึกอ่อนเพลียมากขึ้น ทั้งยังเสี่ยงวูบ และทำให้การออกกำลังกายไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร สำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่มีแรงจะลุกไปออกกำลังกายตอนเช้า แนะนำให้ทานขนมปังหรือแครกเกอร์รองท้อง ให้ร่างกายมีน้ำตาล จะช่วยให้รู้สึกดีขึ้น และมีแรงออกกำลังกายค่ะ ข้อควรระวังอีกหนึ่งอย่างคืออย่าลืมวอร์มร่างกายก่อนทุกครั้ง และควรวอร์มให้นาน เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น เพราะตอนเช้าร่างกายอาจยังไม่ได้เตรียมพร้อมจะรับแรงกระแทกมากนัก หากออกกำลังกายหนักๆ หรือเริ่มด้วยการใช้แรงโดยไม่วอร์มอัพ ข้อต่อที่ยังไม่ยืดหยุ่น กล้ามเนื้อที่ยังไม่พร้อมอาจจะทำให้บาดเจ็บได้ ออกกำลังกายตอนเย็น งานวิจัยบอกว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการออกกำลังกายตอนเย็น คือตั้งแต่ 15 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา เหมาะสำหรับการเข้าฟิตเนสไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เพราะร่างกายได้รับพลังงานจากการทานอาหารมาตลอดทั้งวัน ใครอยากฟิตเพิ่มกล้าม แนะนำให้ออกกำลังกายแบบ weight training ตอนเย็น จะช่วยกล้ามเนื้อทำงานได้ดีขึ้น ทั้งยังเสี่ยงต่อการบาดเจ็บน้อยกว่า อีกหนึ่งข้อดีของการออกกำลังกายตอนเย็นก็คือช่วยผ่อนคลายร่างกาย โดยเฉพาะกับชาวออฟฟิศที่นั่งทำงานหลังแข็งมาทั้งวัน การไปออกกำลังกายตอนเย็น ช่วยให้กล้ามเนื้อได้ยืดเหยียด จะรู้สึกสบายตัวขึ้น นอกจากนั้นฮอร์โมนเอนโดรฟินที่หลั่งออกมาระหว่างออกกำลังกายยังช่วยให้อารมณ์ดี และช่วยลดความเครียดที่สะสมมาทั้งวันได้อีกด้วย ข้อดีของการออกกำลังกายตอนเย็น กล้ามเนื้อพร้อมมากกว่า ร่างกายมีอุณหภูมิและความยืดหยุ่นสูงกว่าตอนเช้า จึงลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บ ช่วยคลายเครียด การออกกำลังกายหลังเลิกงานเป็นการปลดปล่อยความตึงเครียดจากวันทำงานได้ดี เหมาะกับกิจกรรมหนัก เวลานี้ฮอร์โมนและแรงพลังงานกำลังพีคจึงเหมาะกับการเล่นเวทหรือออกกำลังกายที่ใช้แรงมาก ข้อควรระวังเมื่อออกกำลังกายตอนเย็น การออกกำลังกายตอนเย็นแนะนำให้ออกก่อนถึงเวลาเข้านอน 4-6 ชั่วโมง เพราะฮอร์โมนต่างๆ ที่หลั่งออกมาระหว่างออกกำลังกาย จะทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่า และตื่นตัว หากออกกำลังกายดึกเกินไปอาจทำให้นอนไม่สนิท หรือนอนไม่หลับได้ นอกจากนั้นสิ่งที่หลายคนมักจะทำคือการอดข้าว ซึ่งต้องบอกว่าผิดถนัด เพราะเมื่อออกกำลังกาย ร่างกายสูญเสียทั้งพลังงาน และมวลกล้ามเนื้อ หลังจากออกกำลังกายตอนเย็นเสร็จแล้ว ควรทานอาหารประเภทโปรตีน อย่างไข่ อกไก่ เพิ่มด้วยผักต่างๆ เพื่อให้ร่างกายได้นำอาหารเหล่านี้เข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไป จากการออกกำลังกาย หากงดข้าวเย็น แทนที่จะได้เพิ่มกล้ามเนื้อกลับทำให้ร่างกายทรุดโทรมลง และอาจเข้าสู่โหมดจำศีล ลดการเผาผลาญ เนื่องจากต้องเซฟพลังงานเก็บไว้ ซึ่งทำให้ในอนาคตจะลดไขมันยากขึ้นกว่าเดิม สรุปแล้วออกกำลังกายตอนไหนดีกว่ากัน การออกกำลังกายตอนเช้าหรือตอนเย็น ต่างก็มีข้อดีและข้อเสียต่างกัน ความจริงแล้วไม่มีคำตอบตายตัวว่าเวลาไหนดีที่สุด เพราะขึ้นอยู่กับเป้าหมายและไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน ควรเลือกช่วงเวลาที่รู้สึกว่าพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่มีภาระให้ต้องเร่งรีบ จะได้ออกกำลังกายได้เต็มที่และมีประสิทธิภาพ หรือจะเลือกตามความเหมาะสม เช่นใครชอบคาร์ดิโอ อยากลดไขมัน ก็แนะนำให้ออกกำลังกายตอนเช้า ใครอยากเพิ่มกล้ามเนื้อ เสริมความอึดความทนทานให้ร่างกาย ก็อาจจะเลือกออกกำลังกายตอนเย็นก็ได้เช่นกัน หรือหากคุณอยากควบคุมน้ำหนักและมีตารางงานแน่นในช่วงเย็น การออกกำลังกายตอนเช้าอาจจะเหมาะที่สุด แต่ถ้าอยากเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ หรือมีเวลาในช่วงค่ำการออกกำลังกายตอนเย็นก็เป็นทางเลือกที่ดีเช่นกัน สิ่งที่สำคัญกว่าช่วงเวลาคือความสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นทีมออกกำลังกายตอนเช้าหรือทีมออกกำลังกายตอนเย็น สิ่งที่สำคัญกว่าคือความสม่ำเสมอในการออกกำลังกาย ใน1สัปดาห์ควรหาเวลามาออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อย 3-4 วัน วันละไม่น้อยกว่า 15-30 นาที โดยเฉพาะคนที่ต้องการคุมน้ำหนัก หรือลดไขมัน ถ้าอยากให้เห็นผลต้องออกกำลังกายครั้งละ 30 นาทีขึ้นไป ร่างกายจึงจะเริ่มดึงไขมันที่สะสมมาใช้ และควรทำควบคู่ไปกับการทานอาหารที่มีประโยชน์ ลดของทอดของมันและของหวาน นอนหลับให้เพียงพอ ดื่มน้ำเปล่าให้มาก เท่านี้ก็ช่วยให้สุขภาพดีขึ้น และ fit and firm พร้อมสู้กับโรคภัยต่างๆ ได้แล้วค่ะสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือปลีกตัวยาก แนะนำให้ออกกำลังกายจากกิจกรรมในชีวิตประจำวันแทน เช่นขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์หรือบันไดเลื่อน เดินช้อปปิ้ง ทำงานบ้าน เดินไปซื้อข้าวกลางวัน แม้จะเผาผลาญแคลอรี่ได้ไม่เยอะเท่า แต่ก็ช่วยให้กล้ามเนื้อได้ทำงาน และเป็นการกระตุ้นระบบเผาผลาญให้ดีขึ้นทีละนิดได้เช่นกัน ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ